อนกัน มาจาก pars intermedia เหมือนกัน เอนโดรฟินเนี่ยไม่ได้มีที่เดียวนะ เอนโดรฟินมาจากไฮโปทาลามัสก็ได้ เอนโดรฟินมาจากต่อมใต้สมองส่วน pars intermedia ก็ได้ นะครับ เป็นสารสื่อประสาทที่เราชอบใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าถ้ามีคนมาชอบเรา เราจะมีการเป็นไงฮะ ความรักใคร่ใช่ไหมเอนโดรฟินหลั่ง happy มีความสุข ส่วนใหญ่เราจะ เป็นไงฮะชอบที่คนมา ชอบเราประมาณนั้น ไม่มีใครแบบ อะไรนะ อยากให้คนมาเกลียดเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมอยากจะให้คนมารัก อ่ะต่อไปครับต่อมอะไรครับเนี่ย ที่มีลักษณะเป็นรูปตัวนี้ครับ และก็มีต่อมข้างหลังมันอยู่4ต่อม อยู่ตรงเทเคีย
ต่อมไทรอยด์
เทเคียนะ ต่อมนี้อยู่ตรงคอครับ ตรงนี้
ไทรอยด์ครับพาราไทรอยด์
ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์เนี่ยมี left thyroid กับ right thyroid gland ถูกเชื่อมด้วยตรงกลางมีลักษณะเป็นรูปฮอนด้าเราเรียกว่า
ไทรอยด์
isthmus
อิสมัส
isthmus MUS นะ เชื่อมตรงกลางระหว่าง right กับ left thyroid gland นะมีหลอดเลือดมาเลี้ยงมันชื่อว่า inferior thyroid gland กับ superior thyroid gland เอ้ย superior thyroid artery กับ inferior thyroid artery superior thyroid artery นะครับนะ thyroid artery นะครับนะ ซึ่ง superior thyroid artery จะเป็นแขนงของ external carotid artery นะครับแต่ inferior thyroid artery จะเป็นแขนงส่วนล่างกว่านะครับนะก็จะเป็นส่วนของ thyrocervical trunk นั่นเอง อ่ะทีนี้ isthmus เชื่อมตรงกลางทีนี้บทบาทของไทรอยด์เนี่ยเขาบอกว่ามีฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองอันหนึ่งที่ครูยังไม่พูดถึงครับ ครูจะมาพูดตรงต่อมไทรอยด์ ฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองส่วนใดครับที่สำคัญเลย ไปกระตุ้นนี้ เคยได้ยินไหมฮะ ฮอร์โมนอะไรครับ ชื่ออะไรเนี่ย TSH มันต้อง stimulating เพราะ S คือ stimulating เนาะ thyroid stimulating hormone นี่เราจะมารู้ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านี้ มันจะไปกระตุ้น thyroid gland เมื่อกระตุ้น thyroid gland แล้วเนี่ยมันตรง thyroid gland เนี่ยมันจะมีเซลล์ชื่อว่า parafollicular cell ครับ กับ follicular cell ครับ มี2เซลล์นะ parafollicular cell กับ follicular cell อ่ะอยากรู้ว่า parafollicular cell สร้างฮอร์โมนอะไร ตอบตัวนี้เร็ว แววแวว ฮอร์โมนอะไรครับ ใครตอบเมื่อกี้นะไม่ได้ยิน อะไรนะ พาราอะไรนะ พาราฮอร์โมนไม่มีชื่อนี้ลูก <laughs> เออ จริงๆแล้วเนี่ย parafollicular cell กับ follicular cell สร้างไม่เหมือนกันเอาใหม่เอาใหม่ เอาเกี่ยวกับไทรอยด์ฮอร์โมนก่อนไทรอยด์ฮอร์โมนสร้างมาจาก A หรือ B parafollicular กับ follicular ฮัลโหลที่เรียนมาเนี่ย ตอบหน่อยสักคนหนึ่ง อ่านหนังสือมาเปล่าเอาเร็วเร็วตอบหน่อย เอานี้ก็ได้อะ parafollicular cell สร้างฮอร์โมนอะไร parafollicular cell สร้างฮอร์โมนอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล เออ นะเยี่ยมเลย ส่วน follicular cell สร้าง T3 กับ T4 ครูเขียนคำย่อนะ ไตรไอโดไทโรนีนและไทรอกซีน การที่จะผลิตตัวนี้ได้เราเรียกว่าไทรอยด์อะไรครับ เราเรียกทั้งสองอันนี้ว่าไทรอยด์อะไรครับ ไทรอยด์ฮอร์โมน โอเคนะ ไทรอยด์ฮอร์โมนเพราะแคลซิโทนินเกี่ยวข้องในการเกี่ยวข้องกับ แร่ธาตุอะไรครับเนี่ย
แคลเซียม
ชื่อมันก็บอกนะอันเดียวกันแคลเซียม แคลเซียมทำให้แคลเซียมเป็นไงครับ แคลเซียมเป็นไง ต่ำลง ในเลือดอุ้ยโทษที ทำให้แคลเซียมต่ำลงในเลือด ในเลือดนะ ปกติแคลเซียมในเลือดเราประมาณ 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่าปกติ normal ในเลือด ไปช่วยชะลอแคลเซียมให้ต่ำทีนี้มันมีฮอร์โมนตัวต่อไปครับ ที่มาจากต่อมนี้ครับ ต่อมนี้จุดๆมี4ต่อมครับชื่อฮอร์โมนว่าชื่อต่อมว่าอะไรครับเนี่ย
พาราไทรอยด์
อยู่ข้างๆไทรอยด์เราเรียกว่า parathyroid gland Parathyroid gland จะผลิต Hormone ชื่อ PTH PTH จะถูกกระตุ้นก็ต่อเมื่อแคลเซียมในเลือดเป็นไงครับ
ต่ำลง
แคลเซียมในเลือดต่ำมันต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มแคลเซียมเป้าหมายนะเป้าหมายคือเพิ่มแคลเซียมเพราะฉะนั้นเวลาที่ออกฤทธิ์มันไปออกฤทธิ์ที่โครงสร้างนี้ครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้คือคิดอะไรครับ
Kidney
kidney kidney คืออะไร kidney
ไต
ไต ทำให้ไตเนี่ยนะผลิตสารชื่อว่าแคลซิไตรออล แคลซิไตรออลแคลซิไตรออลเป็นสารที่ได้มาจากไต เพื่อไปกระตุ้นการดูดกลับ นะสุดท้ายแคลเซียมจะเพิ่มขึ้นได้ที่ไตอันที่สองไปกระตุ้นการทำงานของ small อะไรครับ small intestine คืออะไรครับ ลำไส้เล็กทำให้ลำไส้เล็กจะเพิ่มการดูดกลับทำให้แคลเซียมเพิ่มขึ้นและต่อไปพาราทอร์โมนจะไปกระตุ้น osteoclast ครับ osteoclast เป็นเซลล์ที่พบในกระดูก มีหน้าที่สลาย bone เราเรียกว่า bone resorption ครับ bone resorption ทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดเพิ่มขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ระดับแคลเซียมสุดท้ายแล้วแคลเซียมเป็นไงครับ
สูงขึ้น
สูงขึ้นได้นะครับสูงขึ้นได้ ครับนี่ parathormone นะบางตำราเรียกว่า parathyroid hormone ก็ได้หรือ parathormone ก็ได้ parathormone ก็ได้นะครับนะ นะครับ parathormone นะครับมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับแคลเซียมถ้าเมื่อใดแคลเซียมเราต่ำเราจะมีอาการผิดปกติที่ระบบประสาท จะมีอาการชักกระตุก เคาะหน้าตรงนี้เอามือเคาะตรงนี้ครับ หน้าตรงตำแหน่งหน้าหูเนี่ยเป็นการกระตุ้น facial nerve อยู่ตรงนี้ ถ้าเราเคาะปุ๊บหน้าข้างที่เคาะมุมปากกระตุกแปลว่าแคลเซียมต่ำนะแปลว่าแคลเซียมต่ำมีใครเคาะแล้วกระตุกไหม ไหนลองเคาะ ไม่ได้ตกทั้งหน้านะเคาะเบาๆตรงนี้ ตรงเนี้ยจะมีต่อมเขาเรียกว่าต่อมพารา มีลักษณะเป็น parotid gland เป็นต่อมน้ำลายอยู่ตรงนี้ พอเราเคาะต่อมน้ำลายปุ๊บเนี่ย น่าจะกระตุกหรือเปล่าตุกไหม ไม่เนาะถ้ากระตุกเนี่ยแนะนำให้ไปเจาะเลือดดูนะดูแคลเซียมหน่อยนะครับนะหรือแม้กระทั่งเราวัดความดันเนี่ย ในห้องเวรมีเครื่องวัดความดันไหมครับ มีปะ ลองวัดความดันแล้วก็ค้างไว้สัก5นาที บีบค้างไว้ให้มันอยู่อย่างนั้นนะประมาณ5นาทีมือมันจะเป็นไง จากมือที่ปกติจะเป็นไง เราเรียกว่ามือจีบ การที่มือจีบแปลว่าแคลเซียม ต่ำ นะ ต่ำ อันสรุปว่าแคลเซียมต่ำเราตรวจอาการคนไข้ได้ไหม ตรวจได้ไหมฮะ ระวังระบบอะไรครับ อะไรสำคัญ อ้าวพูดไปเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ฮะระบบอะไรที่สำคัญ ระบบอะไรครับระบบอะไร ระบบอะไรครับแคลเซียม เกี่ยวข้องกับระบบอะไรครับ ฮะ ระบบอะไรนะ ระบบประสาท พูดไปแล้วใช่ไหม พูดไปแล้วนะ ตอนนี้ตื่นค่ะเพราะว่าเราผ่านจะหมดชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนคาบแล้วนะ ใครไม่รู้เรื่องก็แล้วแต่ นะครับ ไม่ช่วยไม่ได้ครูช่วยได้แค่นี้ สอนได้แค่นี้เพราะว่าสอนเท่าๆกันแต่ว่าหนูจะรับรู้แค่ไหนแค่นั้นแหละอ่านหนังสือเยอะนะครับ ทีนี้ต่อไปครับเมื่อกี้นี่เราพูดต่อมไทรอยด์กับพาราไทรอยด์หมดแล้ว นะครับไทรอยด์มาดูไทรอยด์ Hormone บ้างไทรอยด์ Hormone จะมีการกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมครับ เมตาบอลิซึมในร่างกายนะครับนะการที่มีไทรอยด์ Hormone มากเนี่ยมันจะไปสมมติว่า TSH มันถูกกระตุ้นนะครับมันจะกระตุ้นให้ระดับไทรอยด์ทำงานทำให้ได้ไทรอยด์ Hormone อันนี้มีบทบาทหลักในเรื่องของการเผาผลาญ นะครับทีนี้ การที่มันจะมี T3 ไป T4 ได้เนี่ยมันต้องมีสารประกอบอันนึงชื่อว่าไอโอดีน ไอโอดีนพบได้ที่เกลือ ใช่ไหม อาหารบางชนิดที่มีไอโอดีนอาหารทะเลได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมฮะซึ่งมันจะจับกับ T3 ครับ พอมันจับกับ T3 มันก็เลยเปลี่ยนรูปไปเป็น T4 ได้ เพราะฉะนั้น T4 เนี่ย ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญในเรื่องของการเผาผลาญนั่นเองเราเรียกว่า Hormone ไทรอกซีนนั่นเอง มันจะได้เป็นไทรอกซีนออกมา เวลาที่เราเจาะ ถ้าสมมุติว่าเจาะเลือดดูคนไข้ มันจะเจอปัญหาว่าถ้าไทรอยด์คนนี้ปกติไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ถ้ามันไทรอยด์ทำงานมาก T3 T4 เนี่ยโดยเฉพาะ T4 ตัวนี้เด่นเลยถ้ามันเยอะเนี่ยแปลว่ามันมีโอกาสเกิดภาวะ hypo หรือ hyperthyroid ครับเคยได้ยินไหมเคยได้ยินคำว่า hyper กับ hypothyroid ไหม
เคย
hyper แปลว่าอะไร hyper อะไรที่มันขึ้นต้นด้วยว่า hyper แปลว่ามันเป็นไงครับ
สูงมาก
มันสูงใช่ป่ะ hyperthyroid อันนี้เป็นตรงข้ามกับ hyper ก็เป็น hypo อะไรครับ
โอไทรอยด์
hypothyroid เราจะพบในคนไข้ไทรอยด์ทำงานผิดปกติ เราต้องระวังไม่ให้เกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษ อันนี้เสียชีวิตได้ ทำให้ตายได้ นะครับสำคัญนะ Hormone ตัวนี้ครับเพราะฉะนั้น Hormone ตัวนี้จะสำคัญในเรื่องกระบวนการเมตาบอลิซึมและเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบ CVS ระบบอะไรเนี่ย CVS ระบบ CVS คือระบบอะไรครับ ฮะ Cardiovascular system คืออะไรครับ ระบบอะไร ระบบไหลเวียน หัวใจจะเต้นผิดปกติเมื่อไทรอยด์ทำงานไม่ดีโอเคนะ เน้นที่ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ทีนี้มาดู hyperthyroid นิดหนึ่ง hyperthyroid เนี่ยเราจะเจาะเลือดเจอ TSH จะต่ำแต่ T3 หรือ T4 อย่างใดอย่างหนึ่งสูง ตรงข้ามถ้าเป็น hypothyroid TSH สูงแต่การทำงานไทรอยด์ไม่ดี T3 T4 ก็เลยไงฮะ
ต่
ต่ำเจาะแลบคนไข้ เราจะดูคู่กันระหว่าง 1 2 และ 3 อันนี้ เพื่อดูการทำงานของต่อมไทรอยด์ เวลาคนที่เป็น hyperthyroid จะมีอาการอยู่ไม่สุข อยู่นิ่งไม่ได้ นั่งเฉยๆลุกลี้ลุกลนเหมือนลิง จำไว้ว่าคนที่เป็น hyperthyroid เหมือนลิง ลิงเขาอันเนี้ยพระนคร แต่ถ้าคนที่เป็น hypothyroid คือเฉื่อยชาใช้ชีวิตแบบ slow life เรื่อยๆเปื่อยๆไม่รู้ร้อนรู้หนาวคนที่เป็น hyperthyroid ทุกอย่างมันจะสูงตลอด เพราะมันไปกระตุ้นระบบประสาทเนี่ยระบบประสาทอะไรครับ ซิมพาเทติกเพราะฉะนั้นหัวใจก็เต้นเร็ว เหงื่อก็ออกมาก อยู่นิ่งไม่ได้ ระบบการทำงานของหัวใจก็เต้นเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดมากขึ้น พอมันเต้นมากๆ ถ้ามันไม่ได้รับการแก้นะ หัวใจมันจะหยุดเต้นทันที ชีพจรเต้นอ่ะสูงปรี๊ดถ้าเกิดว่าไทรอยด์ทำงานเยอะนะ เคยเจอนะ ประมาณ 200 ครั้งต่อนาที ชีพจรนะ คนไข้มาแบบแย่แล้ว ต้องรีบแก้ครับเขาให้ยากดไทรอยด์นะครับนะ บางคนเนี่ยก็เป็นพวกมะเร็งไทรอยด์ก็เจอได้ ถ้าเป็นพิษมากๆเนี่ย คนที่เป็นไทรอยด์เยอะๆเขาเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย เราเรียกว่า thyrotoxicosis ตาจะปนๆถลนออกมาเงี้ย ตาเป็นโปนเงี้ย fat มันน้อย ไขมันมันน้อย คนที่เป็น hyperthyroid จะอ้วนหรือจะผอมอ่ะลองเดา ผอมใช่ไหม แต่ถ้าเป็น hypo ก็คืออ้วนฉุ อ้วนฉุ hyperthyroid กินบ่อยแต่ไม่อ้วน ผอมแห้ง เพราะร่างกายมันมีเมตาบอลิซึมเกินไป มากเกินไป เนี่ยฮะนะ
ำอาจจะกูหรือเปล่า
เรามักจะเจอความผิดอีกเยอะนะครับนะ
อาจจะกูหรือเปล่า
อันนี้เน้นที่ต่อมไทรอยด์กับพาราไทรอยด์นะ เนาะสองประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ครูก็จะพูดอาการทางคลินิกให้ด้วยในเรื่องของบางประเด็นครับ สมมุติว่าไตไม่ดี อันนี้ไม่ดี ระดับแคลเซียมก็จะไม่เพิ่มได้ มันเชื่อมโยงกันหมดเห็นปะมันเชื่อมโยงกันหมด ต่อให้ตัวนี้ปกติสมมติไตวายอ่ะ มันจะไปดูดแคลเซียมได้ไหม ไม่ได้นะเนี่ยเชื่อมโยงกันหมดเลย ต่อไปเป็นความละเอียดของต่อมหมวกไตนะครูจะพูดต่อมหมวกไตต่อนะ ต่อมหมวกไตเราเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ adrenal gland ครูจะพูดทั้งไตและต่อมหมวกไตไปด้วย คือไตเรามีหน้าที่ในการหลั่งเกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลน้ำไตเนาะ แต่เราเน้นต่อมหมวกไตก่อน เราเรียกว่า adrenal gland ใช่ป่ะ adrenal gland เนี่ยจะถูกกระตุ้นจาก Hormone ที่สำคัญชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ACTH โซนมีกี่โซนนะ โซนที่หนึ่งบนสุดนอกสุดชื่อโซนว่า อะไรครับ Zona glomerulosa โซนที่หนึ่งนอกสุด โซนที่สองตรงกลาง โซนที่สามในสุด ตัวนี้เป็นชั้น medulla นี่เป็นชั้นคออะไรครับ
คอเทค
cortex นะ cortex medulla ทีนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วไอโซนที่สองมันชื่ออะไรนะครูย่อว่า
โซน่า
zona ครูย่อว่า ZF ละกัน โซนที่หนึ่งเราเรียกว่า zona อะไรนะZG ใช่ไหมครูย่อว่า ZG
โซน่าโกโล โก
โซนที่สามชื่อโซนว่าอะไรฮะ
โลคิวลา
ใช่ไหม ZR ขี้เกียจเขียนชื่อเต็มไงเขียนชื่อย่อก็ได้นะหนูก็ไปดูชื่อเต็มเองนะ
ซาซา
ทีนี้ตัว zona glomerulosa อัน fasciculata เมื่อถูกกระตุ้นด้วย ACTH มันจะหลั่งอะไรออกมานะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม zona glomerulosa หลั่งอะไรครับ เหมือนเดิมเลย aldosterone zona reticularis หลั่งอะไรครับ แอนโดรเจน ส่วนด้านในเนี่ยจะมีเฉพาะชื่อว่าเป็นเซลล์ประสาท เราเรียกว่า chromaffin cell Chromaffin cell นะครับนะ Chromaffin cell จะมีหน้าที่ในการหลั่งอีพิเนฟรีน นอร์อีพิเนฟรีน เป็นสารชื่อรวมๆว่าแคทีโคลามีนครับ แคทีโคลามีนนะ อันนี้จะถูกกระตุ้นจากการทำงานของระบบไหลเวียนผิดปกติ มันจะกระตุ้น chromaffin cell ให้หลั่งสารพวกนี้ได้ นะครับนะ ครับสารพวกนี้ได้งั้นตัวที่สำคัญเขาบอกว่าเฉพาะโซนที่เป็นโซน cortex เนี่ย adrenal cortex เนี่ยเป็นบริเวณที่จำเป็นมากๆ โดยเฉพาะโซนนี้ครับ สนใจ ถ้าขาดอันนี้ไป แย่แน่เลย ตายแน่นอนเลย ZG zona glomerulosa นะครับผมนะ อ่ะ ทีนี้ นี่คือต่อมหมวกไตนะที่พูดถึง 3 โซนนะครับ ด้านในมีแคติโคลามีนบอกไปแล้วนะเห็นนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ คืออะไร คือหน้าที่ของพวกนี้ อันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมคอร์ติซอลพูดไปแล้วเนาะ อะโดสเตอโรนก็พูดเรื่องเกลือแร่ไปแล้วควบคุมเกลือแร่ แอนโดรเจนเกี่ยวกับเพศ ทีนี้อีพิเนฟรีนนอร์อีพิเนฟรีนอันนี้กระตุ้นความดันโลหิตครับ ไปกระตุ้นชีพจรกระตุ้นระบบประสาท
ขาวจั๊วะ
เน้นที่ระบบประสาทอะไรนะ
ซิมพาเทติก
Sympathetic Nervous System นั่นเอง ต่อมหมวกไตนะครับ ทีนี้ไตเนี่ยมาถึงไตบ้าง ไตมี right กับ left kidney ใช่ไหมครับ อันนี้คือ right kidney นี่คืออะไรครับ
Left kidney
left kidney ไตเนี่ยมีฮอร์โมนที่สำคัญชื่ออะไรบ้างใครรู้บ้าง ฮอร์โมนที่มาจากไต มีอะไรบ้างครับ ฮัลโหล
อะไรวะลืม
<laughs> ที่เรียนมา
ศูนย์
ฮะ ยังไม่ใช่อะโดสเตอโรนอะโดสเตอโรนไม่ได้มาจากไตนะครับ อันที่หนึ่งครับ เยี่ยมเลย erythro อะไรครับ poietin อันที่สองครับอะไรครับ เมื่อใดที่ไตเนี่ยเลือดไปเลี้ยงน้อยนะ เมื่อเลือดไปเลี้ยงน้อยเนี่ยเลือดที่ไปเลี้ยงไตมาจากหลอดเลือดเนี่ยเราเรียกว่า renal blood flow มันต่ำนะครับ มันจะไปกระตุ้นให้หลั่งไตหลั่งฮอร์โมนชื่อว่าเรนินครับเคยได้ยินไหม เรนินมาจากไตนะ ครูเน้นสองอันนี้ อันนี้เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นไขกระดูกครับ เราเรียกว่า bone marrow ครับ Bone marrow คือไขกระดูก ซึ่งมันจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดเลือดแดง เราเรียกว่า erythro อะไรครับ erythrocyte หรือ red อะไรครับ red blood cell ก็ได้ อันที่สองเรนินเนี่ยมันจะกระตุ้นกระบวนการนะครับนะ เมื่อเลือดไปเลี้ยงไตน้อยเรนินจะหลั่งมาก พอมันหลั่งมากปุ๊บ อันนี้คือโครงสร้างของปอดครับ ปอดนะ ปอดนะ ปอดเนี่ยมันจะมีการปล่อย angiotensin converting enzyme ออกมา ตอนแรกเนี่ยมันมีมาจากตับก่อนนะ เอางี้ก่อน เอาตับก่อน ตับ liver นะ liver liver เนี่ย เมื่อมาจับกับเรนินเนี่ย มันจะได้สาร angiotensinogen ครับ angiotensinogen ครับ มาจากตับนะ มาจากตับปุ๊บเนี่ย พอมันจับกันเนี่ย มันจะจับกับเรนินนะครับ จับกับเรนินได้เป็น angiotensin 1 angiotensin 1 แล้วมันต้องอาศัย angiotensin converting enzyme เราเรียกว่า ACE นะ เปลี่ยน angiotensin 1 ไปเป็น angiotensin อะไรครับ
ถูก
tensin 2 นี่ angiotensin 2 แล้ว angiotensin 2 เนี่ย มันจะไปกระตุ้นไต เอ้ย กระตุ้นต่อมหมวกไตต่อไป วิ่งไปแล้วนะ วิ่งไปแล้วนะ ไปกระตุ้นเนี่ยครับ ไปกระตุ้นอะไรครับ zona glomerulosa ให้หลั่ง Hormone ออกมาคือ Hormone อะไรครับ
โกลเมอรูโล
aldos อะไรครับ aldosterone เชื่อมโยงกันเลย
แอสโดสเตอโรน
อันนี้ต้องรู้จักต้องอธิบายได้นะครับ angiotensin 2 มีฤทธิ์ยังไง angiotensin 1 มีฤทธิ์ยังไง ลองไปดูนะ กระบวนการนี้เราเรียกว่ากระบวนการ RAAS Renin Angiotensin Aldosterone System ตัวย่อนะ RAS Renin Angiotensin Aldosterone System เกี่ยวข้องกับการปรับสมดุลของไต เมื่อเลือดไปเลี้ยงไตน้อย พอผลผลิตที่ได้จากพวกนี้มาเนี่ย มันจะทำหน้าที่ในการดูดกลับน้ำครับ ดูดกลับโซเดียมเพิ่มขึ้น และก็ขับอะไรออกไป ขับโพแทสเซียมทิ้งไป เป็นผลจาก Hormone อัลโดสเตอโรนนั่นเอง อัลโดสเตอโรน มาที่ต่อมหมวกไตนะครับ อันนี้เป็นกลไกการปรับสมดุลน้ำและเกลือแร่นั่นเอง นะ เมื่อน้ำและโซเดียมเพิ่ม ปริมาณน้ำเลือดเราจะเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้น blood volume เพิ่มขึ้น blood pressure ก็ต้องเพิ่มไปด้วย นะครับ เพิ่มไปด้วย แต่ถ้าเป็นมากๆ น้ำเกินได้ไหม เป็นมากๆ ก็จะทำให้เกิด volume มากได้นะครับ ถ้าปล่อยให้มัน กระตุ้นตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น คนไข้โรคไตเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าไตเนี่ยเลือดไปเลี้ยงไตน้อย ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนไข้ไตถึงบวม มีใครบวมไหมกินมาม่าจัดเมื่อคืนนี้4ซองบวม ตื่นเช้ามาบวมตาปิด มีไหม นั้นเวลาที่เราไตมีปัญหาเนี่ยเราจะบวมครับ บวมเพราะอะไร ร่างกายพยายามดูดน้ำและโซเดียมกลับ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็สรุป Hormone ให้ฟังต่อมหมวกไตและไตนะ ต่อไปครับ Hormone ที่สำคัญในต่อมเพศครับ และตับอ่อน เอาตับอ่อนก่อนแล้วกันนะ ตับอ่อนเราเรียกว่าอะไรนะ ตับอ่อนเรียกว่า pancreas pancreas